สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาแกะกล่อง wanda นะครับ wanda ร่างซูลองนะครับ รอบกล่องก็ประมาณนี้นะครับ ผมแกะให้ดูครับ แกะมา ตัวนี้ก็ มีแค่ 2 ช่องนะครับ ไม่มีเสาให้นะครับ ก็คือน่าจะเสียบไปที่ตัวฐานเลยนะครับ ถ้าวางโดยไม่ใช้ฐานก็วางได้นะครับ วางอยู่เลยนะครับใกล้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียด wanda นี่คือเผ่ามิง เป็นเผ่ามิงต่อสู้สุนัขนะครับ ตัวนี้คือสุนัข ถ้าเป็นแครอทก็จะเป็นกระต่ายนะครับ นี่คือร่างซูลองนะครับ ถ้าจะเสียบก็เนี่ยครับรูอย่างนี้นะครับ เสียบเข้าไปที่ฐานเลยนะครับ เสียบไปก็ประมาณนี้ครับ ร่างซูลองของแครอทก็จะ onigashima vol 7 นะครับ จะมาเล่นกับ wanda ได้สบายนะครับ ยืนคู่กันสวยเลยครับ vol 7 ก็จะออกแครอทออกมานะครับ เป็นร่างซูลอง รายละเอียดรอบๆก็โอเคนะครับ ตัวนี้ทำมาได้สวยครับ หน้าตาถือว่าโอเคนะครับตัวนี้ เก็บรายละเอียดได้ดีมากครับตัวนี้ ถ้าชอบก็ไปตามหาซื้อได้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ